อยากซดน้ำร้อนๆแซ่บๆให้โล่งคอไหมครับวันนี้งบน้อยอร่อยพุงจะพามาต้มยำปลานิลนะครับสูตรบ้านๆทำง่ายแต่รสเด็ดจนต้องซดน้ำหมดหม้อที่ใครก็ทำได้รสแซ่บกลมกล่อมเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนครับ
ปลานิล
ใช้ขนาดแปดขีดหนึ่งตัวหั่นเป็นชิ้นพอดีขอดเกล็ดทำความสะอาดเผื่อท่านผู้ชมกลัวคาวนะครับใช้เกลือเล็กน้อยนะครับในการทำความสะอาดแล้วค่อยนำมาต้มยำพริกก็มีสองแบบนะครับมีทั้งพริกสดแล้วก็พริกแห้ง
พริกแดงจินดา
สี่เม็ดครับหั่นเฉียงครับ
พริกแห้ง
เรานำไปคั่วก่อนนะครับวันนี้ใช้หกเม็ด
น้ำปลา
หนึ่งช้อนโต๊ะ
เกลือ
หนึ่งช้อนชาครับ
น้ำมะขามเปียก
หนึ่งช้อนโต๊ะ
หอมแดง
ใช้แปดหัวเราบุบไปพอแตกนะครับ
น้ำมะนาว
สองช้อนโต๊ะครับ
ตะไคร้
ใช้สองต้นนะครับเราบุบให้เขาแตกนะครับกลิ่นน้ำหอมเขาจะระเหยออกมาแล้วก็หั่นเฉียง
ข่า
ใช้ขาอ่อนหกแว่นครับ
ใบมะกรูด
ใช้หกใบนะครับเราฉีกครึ่ง
มะเขือเทศ
ใช้ห้าลูกครับเราหั่นแบ่งครึ่งครับ
ต้นหอม
หั่นเป็นชิ้นพอดีสี่ต้นนะครับ
ผักชีใบเลื่อย
สองต้นครับก็หั่นเป็นชิ้นพอดีเหมือนกันครับ
น้ำเปล่า
สี่ถ้วยครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ พอเปิดเตาตั้งหม้อเราจะนำตะไคร้แล้วก็ข่ามาคั่วให้มีกลิ่นหอมก่อนนะครับให้น้ำมันเขาระเหยออกมาแล้วก็ใบมะกรูดเล็กน้อยครับเติมลงไปด้วยคั่วแค่พอเขามีกลิ่นหอมพอมีกลิ่นหอมแล้วก็ น้ำที่เตรียมไว้เติมลงไปเลยครับ พอน้ำเริ่มเดือดครับเกลือแล้วก็หอมแดงที่บุบพอแตกนะครับตามด้วยพริกสดที่หั่นเฉียงครับเนื้อปลานะครับปลานิลที่เราหั่นเป็นชิ้นพอดี ต้องรอให้น้ำเดือดจัดเลยนะครับเราถึงจะใส่เนื้อปลาใส่ลงไปแล้วนี่ อย่าคนเลยนะครับห้ามคนนะครับเพราะว่าถ้าคนได้กลิ่นคาวเขาจะออกกดให้เนื้อปลาเขาจมน้ำครับกดเบาๆครับจากนั้นก็ปล่อยไว้ครับรอเดือดอีกรอบนึงถ้าน้ำแกงเรามีฟองนะครับแล้วก็ตักออกครับน้ำแกงจะได้สีสวยเพราะวันนี้ทำเป็นต้มยำน้ำใสครับที่เป็นฟองนี่ตักออกให้หมดเลยครับ เนื้อปลาเริ่มสุกครับพริกที่เราคั่วไว้ครับจะใส่ถุงนะครับ แล้วก็ขยำให้เขาแตก เราก็จะเติมลงไปในหม้อ เพิ่มความเผ็ดแล้วก็กลิ่นหอมของพริกด้วยครับตามด้วยมะเขือเทศใบมะกรูดก็ใส่ลงไปเลยครับ น้ำมะขามเปียกครับแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาชิมรสดูก่อนครับท่านผู้ชมชอบรสแบบไหนก็จัดไปเลยครับตอนนี้เนื้อปลาก็เริ่มสุกแล้วครับ เปื่อยนุ่มแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็เติมผักครับ คนไม่กี่ครั้งก็ปิดไฟแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟส่วนมะนาวเราจะใส่ตอนสุดท้ายเลยนะครับใช้ตอนตักแกงใส่ถ้วยนะครับเห็นไหมครับต้มยำปลานิลหม้อนี้ทำง่ายแต่อร่อยจนซดเพลินใครดูแล้วหิวอย่าลืมเข้าครัวแล้วลองทำตามได้เลยนะครับต้มยำปลานิลสูตรง่ายๆก็เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนรับประทานนะครับสุดท้ายก็คือน้ำมะนาวเราจะเติมใส่เป็นถ้วยต่อถ้วยนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราเติมครั้งเดียวใส่หม้อเลยนี่เขาจะบูดง่ายนะครับก่อนลานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้งบน้อยอร่อยพุงขอลาไปก่อนแล้วไปเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ